มาดูจ้าวเสือใหญ่ใส่กับมีโชค คู่นี้ใครจะอยู่ใครจะไปครับ เริ่มเกมก็เป็นมีโชคครับที่เป็นฝ่ายชิงจังหวะเดินเข้าหาครับ ปล้ำตีแล้วก็ลงด้วยศอกแบบนี้ครับ เมื่อตั้งตัวได้ก็เป็นจ้าวเสือใหญ่ครับที่เป็นฝ่ายเดินเข้าหาครับ โดยปกติแล้วนี่มีโชคเป็นพวกจังหวะฝีมือนะครับ แต่ที่เห็นเดินเข้าหาเพราะว่าเป็นจังหวะที่มันได้เปรียบครับ ก็เลยต้องเดินครับ มาครับ เดินเข้าไปแล้วครับ จ้าวเสือใหญ่สืบเท้าเดินเข้าหาครับ มาครับ ทำยังไงครับ โดนศอกขวาซะแล้วครับ เอาละครับ จับได้แล้วครับ ตีได้ไหม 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 โอ้ครับ นี่ครับ โอ้โห ตีแล้วโหนครับ โอ้โห โหนตีแบบนี้ครับ โอ้โหครับ กรรมการว่าไง ทำถนัดไหมครับ มาเริ่มวงนอกต่อครับ แข้งซ้ายของมีโชคครับ ทำงานแล้วครับ จ้าวเสือใหญ่เดินเข้าหาครับ โอ้ หมัดมาแล้วครับ โดนแข้งซ้ายอีกแล้วครับ จ้าวเสือใหญ่ครับ แต่ไม่เป็นไรครับ เดินเข้าหาครับ จ้าวเสือใหญ่ตัดลำตัวครับ นี่คือสายลงทุนครับ สายบู๊คือจ้าวเสือใหญ่ครับ โอ้ ศอกครับดอกนี้ มาเริ่มกันใหม่ครับ อ้าว มีโชควิ่งเข้าไปโยนเข่าครับ โอ้โห จ้าวเสือใหญ่ล้มลงไปเลยครับ นับครับ กรรมการนับครับ เอาครับ สับมือครับ วิ่งเข้ามาอีกแล้วครับ โอ้โห ย้ำแล้วครับ ย้ำแล้วครับ โอ้โห ไหวไม่ไหวครับ จ้าวเสือใหญ่ โอ้โห เหมือนจุกนะครับ โดนแข้งอีกแล้วครับ ต่อยคืน อ้าว จ้าวเสือใหญ่ จ้าวเสือใหญ่สาวหมัดสวนแล้วครับ สวนแล้ว อ้าว มีโชค มีโชคปักศอกอีกดอกหนึ่งครับ จ้าวเสือใหญ่เดินเข้าหาครับ ไม่โดนครับ อ้าว เดินเข้าหาครับ จ้าวเสือใหญ่ขยับเข้าไปหาครับ ตัดลำตัวครับ แต่โดนครับ อ้าว ตัดลำตัวเมื่อกี้ ปังเอาขึ้นหมัดแล้วครับ หมัดมาแล้ว อ้าว ดูเหมือนเป็นไรครับ จ้าวเสือใหญ่เป็นอะไรครับ เป็นอะไรครับ จ้าวเสือใหญ่ครับ โดนครับ เหมือนเจ็บอะไรสักอย่างครับ โอ้โหครับ อ้าว ทีนี้ครับ มีโชคย้ำเลยครับ โอ้โห ทิ้งตัวเลยครับ